สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิต้มมะระเนาะค่ะ ต้มมะระกระดูกหมูอ่อนค่ะ น้ำก็เริ่มเดือดยายขออนุญาต ใส่กระดูกหมูลงไปเนาะค่ะ ยายสิบ่ให้น้ำเดือด แห้งเนาะค่ะ พอขึ้นเป็นฟองน้อยๆยายก็ ทยอยเอาลงเลยค่ะ มันจะเปื่อยเร็วเนาะค่ะ แกงจืดกระดูกหมูอ่อนค่ะมื้อนี้ ใส่เห็ดหอมเนาะค่ะ เห็ดหอมยายก็สิใส่พร้อมลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ พริกไทยยายสิใส่ทีหลังเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเกิดฟองแล้วเราสิไปช้อนพริกไทยออกเบิด นี่ค่ะ ค่อยๆให้เพิ่น เดือดเนาะค่ะ ถ้ารอให้เพิ่นเดือดเลย สิไปลัดเอากระดูกหมูค่ะ สิเปื่อยช้าค่ะ ถ้าแบบนี้ สิบนาทีก็เปื่อยแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายขอเวลาแหน่เด้อค่ะเด้อ สิบ่ได้ต่อคลิปเพราะว่า บางครั้งพี่ยูก็ให้ต่อบางครั้งเพิ่นก็บ่ให้ต่อเนาะค่ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้ แล้วยายจะรอช้อนฟองออก ค่ะ ก็เริ่มเริ่มมีฟอง น้อยๆแล้วค่ะ ช้อนออก น้ำแกงยังสิใสเนาะค่ะ เป็นตาซด เดี๋ยวยายจั่งสิเอาพริกไทยรากผักชีลงเนาะค่ะ เพราะถ้าเราใส่พร้อมบ่ได้ค่ะ เวลาเราช้อนฟองนี่ ก็สิออกนำค่ะ เตายายก็ตั้งเอียงจักหน่อย มันสิมีฟองหลายเห็ดก็เฮ็ดให้มีฟองหลาย ไฟกลางๆเนาะค่ะ เห็ดก็ฟองหลายเด้อค่ะเห็ด เห็ดหอมนี่ หมูนำช้อนออกให้น้ำใสๆเนาะค่ะ ค่ะ กระดูกหมูอ่อนยายก็ ขยำเกลือเนาะค่ะ ยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำออกสองน้ำ เอาความคาวเพิ่นออก ค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออก นี่ค่ะ เขียวจักหน่อยเนาะค่ะ ก็ยายจั่งสิเอา มะระลง มะระยายก็ยำเกลือแล้วก็ ลวกน้ำถิ้มหน่อยหนึ่งค่ะ พอน้ำเดือดยายก็เอาลงแล้วก็เทออก บ่แม่นย้านขมเด้อค่ะ ยายซื้อมา สี่มื้อแล้วยังเขียวอยู่ ยายย้านเพิ่นเอาน้ำยาซุปมาขายเนาะค่ะ ยายเลยอั่นยำเกลือแล้วยายก็ ต้มน้ำเดือดๆยายก็เอาลง แล้วก็ฟ้าว คนๆๆแล้วก็เทน้ำ ออกเลยเนาะค่ะแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีก เพราะว่าสามสี่มื้อแล้วยังเขียวงามอยู่ยายก็บ่ มั่นใจเนาะค่ะ <coughs> ฟองหลายหลายมื้อนี้ เห็ดนำ นี่ค่ะ นี่ค่ะหมูก็สิสุกง่ายสุกเร็วค่ะ กระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะ ถ้าว่า น้ำเดือดแล้วเอาใส่ลงไปมันสิลัด ใช้เวลานานค่ะ ถ้าแบบนี้ สิใช้เวลาสิบนาทีก็เปื่อยแล้วค่ะ หมูเทียมนี่คือ ฟองหลายเนาะค่ะ หอมกินกินหอมขึ้นมาแล้วค่ะกระดูกหมู โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวยายสิใส่ รากผักชีกับ พริกไทยลงไปค่ะ อาสิพอแล้วเนาะค่ะ ก็เอาออกหลาย นี่ค่ะ ผักชี <laughs> พริกไทยค่ะโอ้ยยายกันเนาะ เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็ใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วเอาช้อนอีกอันนึงมา นี่ค่ะ มันสิเปื่อยง่ายค่ะถ้าทำแบบที่ยายทำนี่ ยายไปอ่านเจอสูตรมา ยี่สิบกว่าปีค่ะแต่กี้อยู่ในหนังสือขวัญเรือนเนาะค่ะ มันสิมีเคล็ดลับในการ ปรุงอาหาร ยายก็ไปอ่านมา เป็นสิบปี ค่ะ ยายก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ ขอเวลาจักหน่อยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ พี่โยของเที่ยเพิ่นก็ให้ต่อคลิป บางเที่ยเพิ่นก็บ่ให้ต่อเพิ่นให้เสียเงิน ยายบ่ค่อยไหวค่ะ ค่ะ ยายก็สิมะระลงเนาะค่ะ ค่อยๆลง อันเทลงเที่ยเดียว เพิ่นก็สิบ่เดือดเด้ค่ะ บึบลงไปก็บ่ได้อีก ต้องหูทางนี่ก็ยังสิ เริ่มสิบ่ได้ละเป็นหยังค่ะ ยายเติมซีอิ๊วลงไปยายก็สิปิดฝา ซีมเบิ่งคัน แต่ว่าหมูก็หวานแล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นหยุดการทำงานเลยค่ะเฮาใส่หยังลงไปบ่เป็นหยังแล้วยายก็ปิดฝาแป๊บเดียวเติมซีอิ๊วไป หน่อยนึงเนาะค่ะ เพราะว่าแกงจืด คำว่าแกงจืดเราก็ต้องกินจืดๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เร่งไฟจักหน่อย นี่ค่ะฟองที่ยายตักออก นี่ค่ะมันเป็นไขมันขึ้นจากหมูนี่แหละค่ะ ฟองของเห็ดหอมฟองของหมูนั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวยายเตรียมถ้วยก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย โรยด้วยผักชีเนาะค่ะ โอ้ยเบิ่นเบิ่นรถ อยู่ไกลไกลเลยค่ะแต่ห่างคืออยู่ไกลกันเนี่ย รถก็ได้ ดังแน่ ทัดกันไป ห้าหกหลังพุ่น เปิ้นเปิ้นเปิ้นอยู่ ค่ะ ยายขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ จะไกลหน่อยหนึ่ง ว้าวเกือบค่ะ เกือบเกือบเกือบ เกือบหล่นออกมาเนาะค่ะ ยายเร่งไฟขึ้นนะงั้น น้ำก็พอดีค่ะ บ่หลายบ่น้อย ย่างสองถ้วยนะนี่ค่ะ หมูก็สิเริ่มเปื่อยแล้วเนาะค่ะ เปื่อยเร็วค่ะ ถ้าเฮ็ดสูตรที่ยายเฮ็ด โอ้หมดก็มาบัดนี้กำแพง มากินหยังน้อโอ้มื้อเช้านี่ยาย ผัดข้าวเนาะค่ะ กระเด็นใส่ข้างฝายายคือจั่งเสร็จไปล่ะ พักนี่น้ำท่วม น้ำทะเลหนุน ฝนก็ตกแห้งมดแล้วเข้าบ้านเนาะค่ะ จากบ่ค่อยมีมด เดี๋ยวยายสิซีมมึงค่ะ อืมกำลังดีค่ะ กลิ่นหอมของมะระค่ะ เราสิกินแบบว่ามะระยังเขียวๆนี่ก็สิได้กลิ่นหอมเนาะค่ะ กรอบๆนำ สักพักหนึ่ง ยายก็สิตักใส่ถ้วย ชิมอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงเพราะว่าใส่เกลือกับซีอิ๊วเท่านั้น เป็นตาใส่ผงนัวบ่ บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะค่ะผงนัว หมูเพิ่นหวาน บ่ต้องใส่ยากเลย ยายก็มีน้ำพริกกะปิค่ะ มีน้ำพริกกะปิลวกผัก แต่ว่ายายอันนี้อย่างเดียวค่ะ ทำคลิปอย่างเดียวมันสา ร้อนนำในครัวนี่ร้อนร้อน ยายลืมเปิดเครื่องดูดอากาศเลยค่ะ ก็ย้อนดอกร้อนหลาย เสียงดังแน่เนาะค่ะ เปิดไฟกลางๆก่อน อยากยาวแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ นี่ค่ะ เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ หมูก็สิเปื่อยดีดี นี่ เปิดไฟกลางๆเนาะค่ะ ตักใส่ถ้วยโรยผักชี นี่ค่ะ กินเขียวๆยังสิหอมหอมมะระเด้ค่ะ คันผู้ใดกินขมได้เนาะค่ะ คันกินบ่ได้ก็เคี่ยวไปจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ กระดูกหมูก็เปื่อยแล้วเด้ค่ะนี่ ดูสังเกตเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ สิบนาทีค่ะ สิบนาทีก็กินได้เปื่อยดีอะเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิปิดไฟเนาะค่ะ สูตรนี้ต้มกระดูกหมูแค่สิบนาทีเท่านั้นค่ะ ปิดไฟยายก็ตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ ตักใส่ถ้วยกินกัน ชวนพี่ๆน้องๆมากินนำกันนะ ต้มมะระมื้อนี้ กระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะ ใส่เห็ดหอมค่ะ ใส่เห็ดหอมไปห้าดอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำพริกกะปิ มีปลาทูนึ่งเนาะค่ะ ยายสิบ่ทอด ยายสินึ่งเอา นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวยายสิโรยผักชีเนาะค่ะ โรยผักชีลงไปค่ะ โรยผักชีลงไปหอมๆเนาะค่ะ ใส่รากผักชีแล้วก็โรยผักชีอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ต้มจืดมะระค่ะ กระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้ค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ